ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์
คุณผู้ฟังที่ชื่นชอบภาพยนตร์นะครับแล้วก็อยากจะอัปเดตภาพยนตร์ใหม่ๆดีๆทั้งภาพยนตร์ใหม่ภาพยนตร์ชนโรงนะครับหรือว่าภาพยนตร์ที่ เรายังไม่เคยได้มีโอกาสได้ดูในโรงภาพยนตร์แต่ว่าเป็นภาพยนตร์เป็นหนังแผ่นที่ดูแล้วน่าสนใจแล้วก็บางเรื่องไม่น่าเชื่อครับว่าจะสนุก <laughs> ดูเหมือนจะไม่สนุกพอเอามาดูแล้วเออสนุกจริงๆเราก็จะเอามาอัปเดตเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับในทุกวันเสาร์โดยที่มีผู้ดำเนินรายการร่วมนะครับ เป็นประจำก็คือน้องเนยวีรากรลานาพันธ์วันนี้ก็อยู่ในห้องส่งเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับน้องเนยครับ
สวัสดีครับคุณธิติพันธ์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้มีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังบ้างครับ
ก็สำหรับภาพยนตร์ที่จะมาพูดในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ไม่ใช่ภาพยนตร์ใหม่นะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ออกจะเก่าแล้วล่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เก่ามาก
อืม
ก็เป็นภาพยนตร์ของดิสนีย์ที่ ไม่ใช่ว่าเพิ่งผ่านไปก็ผ่านไปได้สักพักแล้วเหมือนกัน ก็
ครับ
เป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ โลกอนาคต
ครับ
ก็พูดแบบนี้หลายคนที่อาจจะเคยดูแล้วก็จะร้องอ๋อแล้วนะครับผมว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ว่า บางคนที่ยังไม่เคยดูก็ ฟังนี่ก่อนละกันนะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม Tomorrowland ผจญแดนอนาคต
อืม ครับ
นะก็เป็นเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็นแนวผจญภัยแฟนตาซีอ่า ก็เป็นของดิสนีย์แล้วก็เรียกได้ว่า ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เครื่องเล่นในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์
ครับ
แล้วก็ได้ผู้กำกับ ก็คือ Brad Bird
อืม
ก็ได้กำกับ The Incredibles ที่เป็นภาคแรกไปแล้วก็รัฐ
ที่เป็นการ์ตูนนั่นใช่ไหม Incredible ที่เป็นครอบครัวยอดมนุษย์อะนะ
ใช่ ใช่แล้ว
อืมสนุกสนุก
แล้วก็ Ratatouille ที่เป็นหนูที่มันทำอาหารแล้วก็ Mission Impossible Ghost Protocol ด้วย
ครับ
นะ ก็สำหรับ เนื้อเรื่องของ Tomorrowland เนี่ยก็ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ก็เป็นวัยรุ่นแล้วแหละชื่อเคซี่
ครับ
เคซี่เนี่ยเป็นคนฉลาดที่ชื่นชอบในวิทยาศาสตร์ ก็อยู่มาวันหนึ่งเธอก็ได้รับเข็มกลัดรูปตัวที ที่เมื่อเธอแตะมันแล้วเนี่ยก็จะ
ครับ
เรียกเหมือนถูกดูดเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง
อือหือ
ที่เหมือนจะเป็นโลกอนาคต
อืม เคยดูเรื่องเรื่องนี้เคยดูเคยดู
น่าใช่ ก็ทำให้เคซี่เนี่ย ต้อง ออกตามหาที่มาของเข็มกลัดเนี่ยว่ามันมาจากไหน
อืมฮึ
ทำให้ตัวเธอเนี่ยเข้าไปพัวพันกับอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนจะอันตราย
ครับ
แล้วเคซี่เนี่ยก็ได้ไปพบกับแฟรงค์วอลเกอร์ เมื่อก่อนก็เคยเป็นเด็กอัจฉริยะแหละที่ตอนนี้ก็เป็นลุงแก่ๆแต่ก็กุมความลับบางอย่างเอาไว้
ครับ
แล้วก็ยังมีคนมาชิงเข็มกลัดต่อ
อืม
ทำให้เคซี่กับแฟรงค์เนี่ยต้องร่วมมือกันกลับไปยังดินแดนแห่งอนาคต Tomorrowland เนี่ยเพื่อ แก้ไขบางอย่างก่อนที่โลกจะถึงจุดจบ
ครับ
น่ะก็ ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับโลกอนาคตไม่กี่เรื่องนะที่เลือกที่จะ แสดงอนาคตให้เห็นเป็นแบบยูโทเปีย
อือฮึ
ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วเนี่ยว่า นิยายสมัยนี้เนี่ยหรือว่าภาพยนตร์สมัยนี้ที่เป็นโลกอนาคตเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะ นำเสนอโลกอนาคตในแนวของโลกที่ล่มสลายไปแล้ว
ครับ
ก็คือดิสโทเปียก็ให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น The Hunger Games หรือว่า
อือฮึ
Maze Runner ที่เพิ่งจะเล่าไป แล้วก็อย่าง Mad Max
ครับ
ก็ถือว่าเข้าข่ายเช่นเดียวกัน แต่ว่า Tomorrowland เนี่ย ไม่ใช่แบบนั้น Tomorrowland เนี่ยเลือกที่จะนำเสนอภาพของอนาคต ในแนวของโลกที่โอเคเจริญแล้ว
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุข เรียกว่าเป็นยูโทเปียนั่นแหละครับผม ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ แปลกใหม่ดี
ครับ
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่านักแสดงดีนะ แต่ว่า มีจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบทครับผม
ครับ
ถือว่า เรื่องของบทเนี่ยในการเก็บความลับของปมเรื่องเนี่ยถือว่าทำได้ดีในครึ่งแรกแต่ว่า
ครับ
ครึ่งหลังเนี่ยเขาก็บอกว่าออกจะอ่อนๆไปหน่อย
อือฮึ
แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยคิดมากเรื่องอะไรพวกนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร
ครับ
อ่า ก็ จุดเด่นของ Tomorrowland เนี่ยก็จะอยู่ที่ กราฟิก แล้วก็ ซี จี ในฉากสวยๆ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่แถวๆครึ่งแรกครับผม
ครับ
แล้วก็จะเหมือนภาพยนตร์แนวดิสนีย์หลายๆเรื่องที่ผ่านมาก็คือ เป็น เป็นการนำเสนอที่โอเคก็ไม่ค่อยได้มีดราม่าอะไรมาก ก็เป็นเต็มไปด้วยจินตนาการ
ครับ
นะ เป็นถ่ายทอดเรียกว่าเป็นแนวคิดแง่บวก แล้วก็เป็นการให้กำลังใจ
ครับ
ก็ ในในภาพยนตร์เรื่อง Tomorrowland เนี่ย ก็เขาบอกว่ามีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง ในในนั้นน่ะ เคซี่ที่เป็นตัวละครในเรื่องเนี่ย เขาได้เล่าให้พ่อฟังเหมือนที่พ่อเคยเล่าให้เขาฟัง บอกว่า มีหมาป่าอยู่สองตัว ตัวหนึ่งเป็น ตัวแทนของ ความสิ้นหวังเป็น เป็นหมาป่าแห่งความมืดอ่ะอ่าแล้วก็ ชอบคิดในแง่ลบ ส่วนอีกตัวเนี่ยก็ตรงข้ามกันเป็นหมาป่าสีขาวที่คิดในแง่บวกและเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง
อืม อืม
หมาป่าทั้งสองตัวเนี่ยจะอยู่ในตัวของคนเราทุกคน
ครับ
แล้วก็จะทะเลาะกันตีกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ถามว่า ตัวไหนล่ะที่จะชนะ
ครับ แล้วตัวไหนฮะ
คำตอบ คำตอบก็คือ เป็น ตัวที่เราดูแลมัน เป็นตัวที่เราให้อาหารมันอ่า
คือเหมือนกับเราเลือกมันอะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
อืม
ถ้าเราเลือกตัวไหนตัวนั้นก็จะชนะ ก็ประมาณนั้นแหละ
สรุปก็คือมันขึ้นอยู่กับเรา
น่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ Tomorrowland เนี่ยก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เรื่องบทเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมก็ ถือว่าโอเคทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ถือว่าดูได้ ก็เป็นหนังที่สนุกก็ดูได้ทั้งครอบครัวครับผม
อืม
ก็หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยภาพยนตร์เรื่องนี้ออกจะพยายามเรียกว่าเกินตัว บทบทก็ใหญ่นะแต่ว่าบางทีก็ดูเหมือนว่าจะยังไปไม่สุดแต่ว่า ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครับ
ก็ถือว่าเต็มที่ละ ก็ประเด็นที่ผมอยากจะฝากไว้ที่ผมได้จาก Tomorrowland ก็คือเนี่ยเรื่องของการ กำหนดอนาคต
ครับ
ใน Tomorrowland เนี่ยมีประเด็นเกี่ยวกับอนาคตอยู่ เป็นอนาคตที่มีเครื่องคำนวณออกมาว่าความเป็นไปได้ที่จะเกิดอนาคตเนี่ย เรียกว่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกิดแน่นอน แต่ว่า
อืม
ถามว่า คนที่กำหนดอนาคตเนี่ยไม่ใช่เราเหรอ
อืม
เมื่อเคซี่พูดแบบนั้นปุ๊บเปอร์เซ็นต์ก็ลดลง
อืม
อ่า นั่นแหละ ก็ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่เนี่ย อนาคตมันก็อยู่ที่เราหรือเปล่าอ่าที่เราจะเป็นคนกำหนดมันให้ไปในทาง ทิศทางที่เราต้องการ อ่ะสมมุติว่า คุณธิติพันธ์เนี่ยอยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกว่า ผมอ่ะรู้ เวลา กับวิธีที่คุณจะต้องตายว่าคุณจะตายเมื่อไหร่แล้วตายยังไง
ใจยังไงอืม
คุณธิติพันธ์อยากจะรู้ไหม
มีสองความรู้สึกนะ <laughs> ความรู้สึกหนึ่งก็คือไม่อยากรู้อะเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นอะไรยังไงเพราะเรากลัวว่าเรารู้เราจะกังวล
อ่า
แต่ถ้าอีกความรู้สึกหนึ่งก็อยากรู้นะเราจะได้รู้ว่าเรามีเวลาเหลือเท่าไหร่เรายังไม่ได้ทำอะไรบ้าง เราก็จะได้ทำก่อน
อ่า
อ่า
มองอีกมุมก็คือเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ยังไงแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นการแบบยอมรับไกลๆแล้วว่าโอเคเราจะตายแบบนี้
อืม
แล้วเราไม่คิดจะเปลี่ยนมาหน่อยเหรอ
นั่นน่ะสิ
อ่า
นั่นน่ะสิอันนี้คือเรื่องที่ท้าทายละเปลี่ยนได้ไหมอะไรเงี้ย
ก็ นั่นแหละ ก็
ทำไมต้องยกยกตัวอย่างผมนะไม่ไม่ยกตัวอย่างตัวเองอ่ะ
สุดท้ายก็ นั่นไม่เอาอ่ะอ่าก็สุดท้ายแล้วก็คือมันก็อยู่ที่เราอะนะครับผมที่เราจะเลือกทางเดินของตัวเองอ่าก็สำหรับ
เออ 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 เออ
Tomorrowland ไป
อืม
ตามเก็บดูได้นะครับผม
ครับก็ดาราก็จอร์จคลูนี่นะฮะ
นะครับ
ดาราคุณภาพอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็มีอีกหลายคนเลยนะครับ ลัฟฟี่คัสดี้นะครับ เล่นเป็นอาทีน่าเนี่ยคนนี้ก็เด่นพอสมควรเลยทีเดียว
อ่าก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็น่าจะทำให้ตัวเข็มกลัด Tomorrowland เนี่ยของดิสนีย์เนี่ยขายดีขึ้น
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวต่อกันด้วยเรื่องนี้ครับน้องเนยครับอัปเดต
โอเค
หนังทำเงินสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาครับน้องเนยอันนี้ที่อเมริกานะครับ
ครับผม
ก็คือสลับสรุปนะครับหนังทำเงินห้าอันดับแรกในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับขอบคุณข้อมูลจาก วี โอ เอ นะครับ Voice of America นะครับเรื่องที่หนึ่งก็ยังคงเป็น Maze Runner นะครับ Scott Tyrell นะครับ เรื่องที่สองก็คือ Black Mass นะครับมาเฟีย ของนครบอสตันนะครับจอห์นนี่เดปนำแสดงนะครับ เรื่องที่สามก็คือ The Visit ครับ เอ็ม ไนท์ ชยามาลานอันนี้ เขาเรียกว่าเป็นหนัง ที่เขาบอกว่าสยองขวัญเลยของเด็กสองคนที่ไปเยี่ยมตากายายนะครับอันนี้น้องเนยอยากดูใช่ไหมอยากดูมากเลยนะครับแล้วก็
นะครับ
The Perfect Guy ครับอันดับสี่ชีวิตคู่รักที่ดูสมบูรณ์แบบแล้วก็กลายเป็นบุคคลอันตรายเมื่อความสัมพันธ์นั้นเดินทางถึงจุดเปราะบางและอันดับที่ห้าครับ Everest ครับเรื่องนี้ก็น่าดูนะครับอ้างอิงจาก เรื่องจริง ของนักไต่เขายอดเขาหิมาลัยของกลุ่มนักปีนเขาหลายชาตินะครับที่ พยายามพิชิตยอดสูงสุดของหลังคาโลกนั่นเองครับ น้องเนยครับสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องภาพยนตร์เก้าสิบเรื่องนะครับที่จะทยอยเข้าฉายทั้งในอเมริกาและทั้งบ้านเรานะครับเอาต่อนะฮะ
อ่าก็เดี๋ยวก็คงจะไม่หมดทั้งเก้าสิบเรื่องนะครับเพราะว่ามันแต่
ทยอยเรื่อยๆเอาเท่าเวลาที่เวลาเรามีนะครับ
นะนะครับผมก็สำหรับ
ครับ
เรื่องที่เรียกว่าแนะนำก็คือเรื่องที่คุณธิติพันธ์พูดไปเมื่อกี้ก็คือ The Visit
ครับ
นะก็เป็นผลงานกำกับจาก เอ็ม ไนท์ ชยามลานนะที่
ครับ
เราก็ รู้กันดีว่าเขาเนี่ยเป็นผู้กำกับที่กำกับหนังเรื่องไหนก็ตามเนี่ยก็เรียกว่าหักมุม เรียกว่าเสมออ่า
เสมอเสมอ <laughs> always นะ
ก็
คือไว้ใจไม่ได้อะหนังหนังเขาไว้ใจไม่ได้อะ
คือ เดาเรียกว่า
เดาไม่ถูก
เดาไปก็เท่านั้นนะครับ
ครับเดาไม่ถูกเดาไม่ถูกเออ
พลิกอยู่ดี ก็สำหรับ The Visit เนี่ยก็เป็นเรื่องของสองพี่น้องรีเบคก้าและไทเลอร์
ครับ
แม่พามาส่งอยู่กับตายาย
ครับ
แม่อยู่บ้านตาอยู่บ้านยายแล้วเขาพบว่าตากับยายของพวกเขาเนี่ยก็ได้มีพฤติกรรมอันชวนขนหัวลุก
ครับ
แล้วก็รบกวนความเป็นอยู่ของพวกเขา
อือฮึ
แล้วโดยเฉพาะกฎที่ตากับยายตั้งให้เขา
ครับ
ว่า กินเท่าไหร่เท่าที่อยากกิน กินเท่าไหร่กินไปเลยแล้วก็ห้ามออกจากห้องหลังสามทุ่มครึ่ง
อือฮึ ครับ อืมโอ้มีเคอร์ฟิวให้ด้วย
ใช่
อืม
มันคืออะไร อ่า
อืม
ก็แต่ว่าหนัง ภาพยนตร์สองเรื่องก่อนหน้าของ M. Night Shyamalan ก็คือ The Last Airbender แล้วก็ After Earth เนี่ย ก็ถือว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ซึ่ง สองเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ ก็ไม่ใช่แนวหักมุมของเขาอ่ะนะก็เลย M. Night Shyamalan เนี่ยก็เลยกลับมาจับแนวนี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
บอกว่าทุนสร้างแค่ห้าล้าน รู้สึกว่าประมาณสามวันแรกทำไปได้ยี่สิบห้าล้านแล้วนะ
ครับ
นะก็ถือว่า น่าดู
อืม
สำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจอห์นนี่เดปเมื่อกี้อีกนะครับผมก็คือ Black Mass ก็ เป็นเรื่องราวของ Whitey Bulger เป็นเรียกว่าเป็นอาชญากรในตำนาน
ครับ
เรียกว่าเคยติดหนึ่งในสิบของวายร้ายที่ เอฟบี
โอ้โห
ไอ หมายหัวมากที่สุดในโลก
ดูดูรูปแล้วเรื่องนี้ไม่ดูไม่ได้เลยนะเนี่ยจอห์นนี่เดป <laughs> รูปสุดยอดนะฮะอ่ะต่อครับน้องเนย
จากการที่เติบโตในครอบครัววุฒิสภาเนี่ยเขาก็กลายเป็นอาชญากรที่น่าเกรงขามและชวนสะพรึงที่สุด ในขณะเดียวกันก็เขาก็ทำงานเป็นสายให้กับ
ครับ
เอฟ บี ไอ เพื่อที่จะโค่นมาเฟียชาวอิตาเลียนรายสำคัญอีกด้วย
ครับอืม
ก็ จอห์นนี่เดปนี่เราก็รู้ๆกันนะครับผมว่าเขารับบทแต่ละทีก็หลายคนจะบอกว่ารับบทแปลกๆนี้ก็
ครับ
บทนี้ก็คือรับบท ออกจะใส่เหมือนใส่วิกที่เป็นหัวล้านอ่ะอ่า
ครับ
แล้วก็ โอเคเอาเป็นว่าเป็นภาพยนตร์แนวออกจะคล้ายๆมาเฟียที่เรียกว่าน่าจับตามองของจอห์นนี่เดป
อืม
หลังจากที่ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมาหลายเรื่องแล้ว
ครับ
นะ
คืออย่างอย่างล่าสุดที่ที่เป็นภาพยนตร์สี่ห้าภาคก็เรื่องอะไรนะที่เป็นโจรสลัดอะ
Pirates of the Caribbean
Of the Caribbean ใช่ภาคหนึ่งภาคสองเด่นมากนะครับภาคสามภาคอะไรนี่เริ่มที่จะแบบ ซาซาหายหายไปเหมือนกับเป็นแค่ตัวประกอบนะน่าเสียดายนะฮะทั้งนั้นที่เขาเล่นดีมากอ่ะมีมีอีกเรื่องอีกสักเรื่องไหมครับน้องเนยครับ
อืมเรื่องนี้ก็กำลังเข้าโรงอยู่ก็คือ
ครับ
ก็อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย Sicario
ครับ
นะก็แสดงนำโดย Emily Blunt
ครับ
จาก Edge of Tomorrow
อ๋อที่เล่นทุกคู่กับทอมครูซใช่ไหม
น่าใช่
ครับ
ก็ เคทมาซี่ก็เป็น เอฟ บี ไอ ผู้มีความมุ่งมั่นในทุกภารกิจ
อือฮึ
ก็ เคสเนี่ยตอนนี้ก็ได้รับมอบหมายในให้ภารกิจเนี่ยในการแกะรอยพ่อค้ายาเสพติดผู้ทรงอิทธิพลในฮัวเรสประเทศเม็กซิโก ซึ่งก็ถือว่าเป็นดินแดนที่อันตรายที่สุดในโลก
อืม
เม็กซิโกนะครับผมก็
ครับ
ภาพยนตร์ในอเมริกาก็มักจะสร้าง image ให้เม็กซิโกเป็นประเทศแนวๆนี้เสมอ
เม็กซิโกคิวบาเนี่ยประมาณเนี้ยนะ
อ่าประมาณนั้นครับผม
<laughs> เออ
แต่ว่าโชคดีที่ก็ไม่ได้ฉายเดี่ยวเพราะว่ามีแมตต์กราเวอร์
ครับ
หัวหน้าหน่วยกองกำลังเฉพาะกิจแล้วก็อเลฮันโดร
ครับ
นายทหารรับจ้างเข้ามาร่วมด้วยรวมแล้วเป็นสามคน อย่างไรก็ตามภารกิจนี้ก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ
เพราะว่า ไม่เพียงแต่ต้องเผชิญหน้ากับแก๊งมาเฟียแต่ว่าต้องรับมือกับความถูกต้องของศีลธรรมที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนในเส้นทางการเป็น เอฟ บี ไอ อ่า
อืมอันนี้คือ Sicario นะครับ
อ่าครับผม
Sicario เอมิลี่บลันต์อ่ะ
ก็
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ซิคาริโอเนี่ยก็จากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ย ก่อนฉายได้คะแนนไป เจ็ดจุดแปด
เต็มสิบ
ใช่
ครับหลังฉาย
ก็คือต้องบอกก่อนว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วเนี่ยว่า
ครับ
หกดาว ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว
ครับแต่นี่เขาได้เจ็ดจุดแปดใช่ไหม
ปก ใช่ปกติเนี่ยเวลาก่อนฉายก็ได้เท่านึงแล้วพอฉายปุ๊บเนี่ย ดาวจะลด
อืมอืม
แต่อันนี้ดาวเพิ่มเป็นแปด
โอ้โหแสดงว่าใช้ได้เลยนะหนังเรื่องนี้ใช้ได้
อ่า สำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่
คือก่อนฉายนี่คือความคาดหวังใช่ไหม
นะ น่าน่าจะประมาณแหละ
ถ้าหลังฉายคือของจริงใช่ไหมเออ
อ่าครับ ก็
เออ
สำหรับอ่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็เป็นภาพยนตร์ที่ หลายคนบอกว่าหนังอะไรมันจะเข้าปานนี้อ่าก็คือ
อืม
The Green Inferno
ฮะ
เป็นภาพยนตร์ ที่เกี่ยวกับนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่
ครับ
ดวงซวยอีกแล้ว
ครับ
ตอนแรกเขาก็มา วิจัยศึกษาชนเผ่าในป่าอเมซอน วิจัยไหนไม่ไปไปป่าอเมซอนกลายเป็นว่าไปโดนเขาจับกินครับผม
ครับ เผ่ามนุษย์กินคน
ใช่
อืม
ก็ กลายเป็นว่าคือเครื่องบินของเขาเนี่ยไปตกอยู่ตรงนั้นไง
ไอ้หนังแนวนี้เยอะนะ
ใช่
หนังแนวนี้เยอะมากหมดเวลาแล้วครับน้องเนยครับโหเสียดาย Inferno รายละเอียดหนังเรื่องนี้เดี๋ยวจำไว้นะเอามาต่อเที่ยวหน้า
ก็อธิบาย
นิดนึง
สั้นๆตรงนี้เลยแล้วกัน
อ่าอ่าอ่าได้ได้ยังได้อยู่
ว่ามันมันเป็นอะไรที่ คุณผู้ฟังเนี่ยถ้าจะไปดูก็ ขอแนะนำก่อนเลยว่าไม่ควรจะกินข้าวเข้าไปก่อน
<laughs> ขนาดนั้นเลยนะ
น่าจะประมาณแหละก็นะครับ
เออ ครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเนยนะครับเสาร์หน้าเจอกันใหม่ฮะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์ที่เป็นแหล่งข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของเชียงใหม่นิวส์ไทยรัฐออนไลน์เดลินิวส์ออนไลน์สวทเชียงใหม่นะครับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม ซี เอ็ม พับลิก้า ดอท คอม ออนไลน์นิวส์เชียงใหม่แล้วก็ Not Update จาก CMV Media นะครับแล้วก็ วี โอ เอ ดอท คอม ด้วย ขอบคุณฟูรามาเชียงใหม่นะครับแล้วก็รันเวลทัวร์อย่าลืมนะครับเส้นทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับสองเส้นทางก็คือมาเลเซียและก็สิบสองปันนาที่คุณโชคชัยนั้นไปมาแล้วด้วยตนเองนะครับเชิญชวนทุกฝั่งไปท่องเที่ยวด้วยติดต่อได้ที่สามสาขาของเรานะครับมีโชคพลาซ่าลานอเนกประสงค์เซ็นทรัลเฟสติวัลชั้นสี่ข้างทางออกที่จอดรถกลางแจ้งแล้วก็ที่พรอมเนดารีสอร์ทมอลเชียงใหม่ชั้นหนึ่งอาคาร A ครับหน้าริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็อย่าลืมนะครับอาหารมื้อเย็นอร่อยๆชมวิวสามร้อยหกสิบองศาของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเชิญที่ซานาดูผับแอนด์รีสอร์ทแล้วก็ห้องอาหารยุโรปเดอะกริลดาดฟ้าชั้นสิบเจ็ดของฟูรามาเชียงใหม่นะครับศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง ห้า สอง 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 แล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟูรามา ดอท คอม นะครับขอบคุณเรื่องราวของกาแฟสำหรับคนรักกาแฟแฟนเพจพ่อค้ากาแฟครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทย โอ จี คอฟฟี่ ติดตามเรื่องราวดีๆของกาแฟแล้วก็โอกาสทางด้านธุรกิจกาแฟได้ที่นี่เลยนะครับเชียงใหม่วาไรตี้ทอล์คครับผมธิติพันธ์ลานาพันธ์และก็น้องเนยวีรากรลานาพันธ์รวมถึงทีมงานของ CMV Media ด้วยนะครับสุขสันต์วันเกิดคุณผู้ฟังที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและก็มีความสุขทุกวันพบกันใหม่วันจันทร์นะฮะโชคดีแล้วก็มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์